อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานะครับรีวิวและพูดถึงกับระบบอาวุธของประเทศอังกฤษนะครับที่กองทัพรัสเซียเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียอย่างหนักนะครับถ้าทำการสู้รบโดยเผชิญกับระบบอาวุธของอังกฤษที่จะมอบให้กับยูเครนนะครับระบบอาวุธตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า starstreak นะครับโดยจากการรายงานจากหลายสำนักข่าวรวมไปถึงรอยเตอร์เนี่ยได้ยืนยันแล้วนะครับว่าอังกฤษมีแผนจะส่งระบบอาวุธ starstreak ให้กับยูเครนนะครับเพื่อใช้ในการสู้กับรัสเซียนั่นเองนะครับ ระบบ starstreak เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับระบบ starstreak เนี่ยมันคือระบบอาวุธแบบ MANPAD นะครับหรือเป็นตัวย่อมาจากคำว่า Man Portable Air Defense System นะครับก็คือระบบอาวุธต่อสู้อากาศยานนั่นเองนะครับ ผลิตโดยบริษัท Thales Air Defense นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับหรือเป็นที่รู้จักกันในนามว่า HVM นะครับหรือ High Velocity Missile นะครับก็คือ missile ความเร็วสูงนั่นเองโดยหลังจากยิงจรวดแล้วเนี่ย starstreak เนี่ยจะน่ากลัวตรงที่ว่าเมื่อทำการยิงแล้วนะครับจรวดเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วมากนะครับยากต่อการตรวจจับและทำการหลบหลีกได้ทันนะครับ โดย starstreak เนี่ยได้รับการยกย่องจากนักวิเคราะห์ทางทหารหลายประเทศว่าเป็นระบบอาวุธต่อสู้อากาศยานนะครับที่มีความเร็วสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว โดย starstreak เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับโดยยืนยันจากการที่เข้าประจำการในกองทัพอังกฤษตั้งแต่ปี 1997 นะครับและยังมีการใช้งานนะครับจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ น้ำหนักของระบบอาวุธเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลกรัมนะครับจุดเด่นของ starstreak เนี่ยก็คือสามารถทำการยิงโดยใช้ผู้ทำการยิงเพียง1คนก็สามารถทำการยิงได้นะครับ ระยะยิงหวังผลเนี่ย ข้อมูลจากนะครับหลายๆเว็บเนี่ยจะบอกได้เลยว่าจะอยู่ที่ <coughs> 0.3 นะครับถึง 7 กิโลเมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดของระบบอาวุธที่ยิงออกไปนะครับก็คือ 4 มัคหรือมากกว่านะครับ จุดเด่นของ starstreak เนี่ยนอกจากทำการยิงได้โดยใช้คนคนเดียวแล้วเนี่ยก็คือระบบแบบ Multi Platform นะครับก็คือสามารถรองรับการติดตั้งบนพาหนะหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นยานเกราะยานพาหนะทั่วไปหรือทำการติดตั้งบนพื้นดินปกติก็สามารถทำการยิงได้นะครับ มาพร้อมกับระบบทำการล็อกเป้าด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบทันสมัยนะครับทำให้มีความแม่นยำสูงมากเลยทีเดียว นะครับจากสำนักข่าว The Times UK เนี่ยก็ได้ระบุว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยที่เคยสูญเสียรถถังนะครับและรถหุ้มเกราะจำนวนมากให้กับจรวดจาวิลินนะครับ Panzerfaust 3 หรือ NLAW เนี่ย รัสเซียก็อาจจะต้องเผชิญกับการสูญเสียอากาศยานเช่นเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินรบมากขึ้นนะครับหากต้องเผชิญหน้ากับ starstreak นะครับ และจากสำนักข่าว Financial Times เนี่ยก็รายงานว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับได้ประกาศจะส่งขีปนาวุธครั้งใหญ่ให้กับยูเครนนะครับให้อีกเพิ่มอีกประมาณ 6,000 ลูกนะครับและมอบเงินช่วยเหลือกว่า 25 ล้านปอนด์หรือ 1,100 ล้านบาทนะครับไทยนะฮะตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,100 ล้านบาทนะครับให้กับทางยูเครนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ให้กับตำรวจและกองทัพยูเครนนะครับจะเห็นได้เลยว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับ ยูเครนเนี่ยน่าจะสามารถต้านทานกับรัสเซียได้อย่างดีนะครับหลังจากที่ได้ระบบ starstreak ไปแล้วและถ้าผมเป็นทางรัสเซียเนี่ย ก็คงต้องคิดหนักนะครับว่าถ้าจะบุกมาโดยที่เจอกับระบบอาวุธแบบ starstreak เนี่ยก็ต้องคิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมนะครับคิดเห็นต่างอย่างไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมยินดีรับฟังสวัสดีครับ